SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์
Programming คืออะไรนะครับ วันนี้พาไปดูความหมายของคำนี้กันอย่างลึกซึ้งกันครับ สวัสดีครับ SE Corner episode 198 กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลครับ episode นี้เอาบทความจาก Communications of the ACM นะครับ เรื่อง What is Programming and What is Programming in the Age of Artificial Intelligence นะครับ โดยคุณ Sebastian Nicolajsen และ Claus Brabrand นะครับ เป็นบทความที่พูดถึงความหมายของคำว่า programming แล้วก็พยายามจะเข้าใจมันจากในหลาย ๆ มุมมอง แล้วก็หลาย ๆ ช่วงเวลาด้วยนะครับ น่าสนใจมากเลย มาดูกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์แล้วฮะ ความหมายของ programming เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มมาเนี่ยในอดีตเลยก็จะมีคุณอลันแบล็กเวลส์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า programming เนี่ยมันคือกระบวนการที่กำหนด sequence หรือว่าลำดับของการทำงาน เพื่อที่จะทำการคำนวณอะไรบางอย่างนะมันคือการเรียงลำดับของ operations ว่าต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังเนี่ยมันคือความหมายแรก ๆ เลยของ programming นะครับ จากนั้นความหมายของ programming ก็ได้เปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะเป็นกระบวนการในการแปลงจากภาษาที่คนเข้าใจได้ง่าย ซึ่งผมคิดว่ามันก็คือ programming language ที่เราเข้าใจกันนะฮะ high level programming language ไปเป็น language ที่มันทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ง่าย หรือพวก machine code นั่นเองนะต่อมาก็มาในยุค 1970 นะครับ Donald Knuth กับ Dijkstra เนี่ยเขาก็บอกว่า programming เนี่ยมันมากกว่าแค่นั้นนะ programming เนี่ยมันคือ art มันคือศิลปะในการประกอบหรือว่าสร้างโปรแกรมขึ้นมา ซึ่งจะต้องเข้าใจถึงศิลปะของมันเนาะการมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยในการเขียนโปรแกรม เพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่แค่การเอาโค้ดมาเรียงกัน แต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะต้องมี problem solving skills แล้วก็ต่อมาก็มีคนเพิ่มมาเรื่อยๆนะฮะ อย่างเช่นคุณเอมี่โคนะก็บอกว่า คือการเขียนการ programming เนี่ยมันต้องเข้าใจถึงผลกระทบที่มีต่อสังคมของโปรแกรมนั้นด้วยนะ มี limitation มีข้อจำกัดอะไรบ้าง อาจจะมี bias ไหมนะ หรือมีความต้องคำนึงถึงเรื่องจริยธรรมของโปรแกรมนั้นๆด้วยนะก็จะยิ่งตีความกว้างขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นคือ เขาก็มาดูว่าแล้วถ้าพูดถึงความหมายของ programming ในเชิงของการเรียนการสอนเนี่ย มีความเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับ ทีมผู้เขียนก็เลยไปทำแบบสอบถามไปถามคุณครูผู้สอน วิชาที่เป็นเกี่ยวกับวิชาพวก programming ทั้งหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นวิชาในระดับมหาลัย วิชาในระดับ คิดว่าน่าจะเป็นมหาลัยนะฮะเป็นมหาลัยนะครับ ในประเทศเดนมาร์กนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 81 response นะคือเขาไปดูคอร์สทั้งหมดเนี่ยจาก 175 โปรแกรมนะครับ ส่งไป 146 คน แต่ว่าได้คำตอบมา 81 คน ซึ่งก็คือมาจากครู 26%นะครับ เป็นผู้ช่วยสอน 67%เป็น Head of Program อีกประมาณ 7%นะ ก็ถือว่าเป็น feedback จากครูผู้สอนนะครับ แต่ว่าก็จะมีอีก 40%ที่มาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่เดนมาร์กด้วย เพราะนั้นคือแม้ว่าจะทำการ survey จากในประเทศเดนมาร์ก แต่ว่าคนที่ตอบเนี่ยมีมากกว่าคนที่เป็นคนเดนมาร์กเท่านั้น คราวนี้ถ้ามาดูจากในมุมมองของครูผู้สอนนะครับ เขาบอกว่า 36% ให้ความหมายว่า programming เนี่ยมันคือความสามารถในการแก้ปัญหานะครับ 35%คือเป็นเรื่องการเขียนโค้ดนะฮะหรือว่าก็การเขียน instruction นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องความสำคัญของคอมพิวเตอร์นะครับ อัลกอริทึม การใช้ภาษา programming นะ programming language การ execute code การ automate อะไรบางอย่าง คราวนี้เขามีอีกคำถามหนึ่งก็คือเป็นคำถามที่ เปลี่ยนมุมว่า แล้วถ้าในมุมมองของครูผู้สอนเหล่านี้ การเป็น good programmer คืออะไรนะฮะ programming คืออะไรเนี่ยถามไปแล้ว คราวนี้มาถามว่าการจะเป็น good programmer คืออะไร โปรแกรมเมอร์นะก็คือคนที่ เขียนดูแลรักษาโปรแกรมนะครับ เขียนซอฟต์แวร์ที่ทำให้ business ทำงานได้ใช่ไหม คราวนี้ คุณครูส่วนใหญ่นะครับ เห็นว่าถ้าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีก็คือจะต้องมี 1 มีทักษะในการแก้ปัญหา problem solving skill นะครับ 20%ต่อจากนั้นต้องมีความสามารถอื่นๆ เช่นความสามารถในการ abstract ปัญหาได้นะครับ แตกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ ได้ใน 20%มีคนบอกว่าอย่างนั้น ต่อมาอีกก็จะเป็นเรื่องการเข้าใจโครงสร้าง แล้วก็ทำให้โค้ดมันอ่านได้ง่ายอีก 20%นะเรื่อง readability ของโค้ด แล้วก็มีเรื่องเหตุผลแล้วก็การเข้าใจการทำงานที่เป็น logic อีก 11%นะครับ ความคิดสร้างสรรค์อีก 9%เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอถามว่าโปรแกรมเมอร์ที่ดีเป็นยังไงเนี่ย มันต่างจากการที่บอกว่า programming คืออะไร programming คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นการ เขียนโปรแกรมเนาะ เป็นการเอา sequence มาเรียงกัน แต่พอถามว่าโปรแกรมเมอร์คืออะไร มันจะมีมุมอื่นๆเข้ามานะ การเขียนโค้ดที่ดี การทักษะการแก้ปัญหา การแตกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ การ abstract ปัญหา การคิดแบบ logic เพราะฉะนั้นบทความเนี่ยเขาก็ขมวดปมว่า คือ เราควรจะบอกนักเรียนหรือว่านักศึกษาของเราให้ชัดเจนนะครับว่า เด็กๆที่มาเรียน programming เนี่ย เราหรือว่าครูผู้สอนเนี่ยคิดว่าคำว่า programming คืออะไรนะครับความหมายจริงๆมันคืออะไร เด็กจะได้เข้าใจว่า แล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำมันมีอะไรบ้าง คือผู้เขียนบอกว่าพอโยงมาถึงในยุค AI เนี่ยนักศึกษาจะได้เข้าใจว่า เขาจะเอาส่วนไหนบ้างไปให้ AI ทำได้ คือถ้าเราดูจากบทความนี้คือบทความนี้เขาไม่ได้เขียนออกมาอย่างชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าผมตีความเองแล้วกันว่า ถ้าเราดูจากความหมายเนี้ยคือจริงๆแล้วการ programming อาจจะเป็นอะไรที่เราให้คอมพิวเตอร์ทำให้ได้ เพราะมันเป็นการเรียง sequence ของโค้ดที่จะให้คอมพิวเตอร์เข้าใจ แต่การจะเป็น good programmer เนี่ยมันมี skill อีกมากมายที่ AI ช่วยเราไม่ได้นะ problem solving การ abstract ปัญหา การ decompose ปัญหา การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การคิดแบบ logic เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเข้าใจว่าคำว่า programming คืออะไร เขาได้รู้ว่าส่วนไหนที่เขาจะต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็ส่วนไหนที่เขาจะสามารถให้ AI ทำได้ นะครับ แต่ว่าในบทความนี้เขาก็ยังบอกว่า คือถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาในช่วงแรกๆเนี่ย เขาก็เห็นว่ายังไม่ควรจะเอา generative AI มาให้ใช้เร็วเกินไป เพราะฉะนั้นคือให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจก่อนนะครับว่าโปรแกรมเนี่ยเขียนยังไง นะสร้าง craftsman ขึ้นมานะสร้าง คนที่มีฝีมือขึ้นมาก่อน แล้วค่อยให้เขาไปใช้ generative AI นะครับ หรือว่ามันก็คือไป สอนให้ทำความเข้าใจมีแบบ analytical skill คือมีการแบบคิดวิเคราะห์ก่อนนะที่จะให้ generative AI เนี่ยไป generate code มาให้ นะครับ อันนี้ก็หยิบมาฝากกันสั้นๆนะครับ ในวันที่ฝนตกหนักเลยนะฮะ ตอนที่ผมอัดอยู่นี่ก็ฝนตก เย็นดีเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตาม SE Corner ครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ